ช่วง On the Green ในสัปดาห์นี้นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Top Golf Mega City บางนานี่เองนะครับ วันนี้นะครับผมมีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องการพัตต์นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับสำหรับท่านนักกอล์ฟนะครับหลาย ๆ ท่านเชื่อว่าในการจับ grip พัตเตอร์ต้อง feel เดียวกับการจับไม้กอล์ฟจริง ๆ นะครับ ซึ่งการจับไม้กอล์ฟนะครับ ที่สังเกตส่วนใหญ่เราจะจับไม้กอล์ฟนะครับ ให้รู้สึกไม้ตั้งขึ้นมานะครับขนานพื้นแล้วแต่ว่าชี้ขึ้นข้างบนแบบนี้นะครับ แล้วจับแล้วก็พัตต์ถูกไหมครับ แล้วก็พัตต์ไปเลยถูกไหมครับ แต่ถ้าจะให้ดีกว่านั้นนะครับ ในการพัตต์และ square เป้าหมายได้ดีขึ้นนะครับ ผมอยากแนะนำให้มีการจับ grip ที่ถูกต้องมากขึ้น ก็คือในเรื่องของการยกไม้กอล์ฟมานะครับ ที่ปกติเราจะตั้งขึ้น วันนี้อยากให้นำไม้นะครับ ชี้ไปตรงนะครับ ด้านหน้านะครับ ตรงกับหน้าอกเรานะครับ แล้วก็ให้มือเนี่ยจับในแนวที่เป็นนิ้วชี้อยู่ข้างหน้านะครับ ขนานกับพื้นแบบนี้ไม่กระดกขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็มือขวาก็มาจับประคองนะครับ ในแนวเดียวกันนะครับ จากนั้นให้นำศอกทั้งสองข้างพับเข้ามาหาตัวและพับตัวลงมาที่ลูกบอลนะครับ เลยนะครับ แล้วก็พัตต์ไปนะครับ ซึ่งการจับ grip แบบนี้เนี่ยมีผลทำให้การเข้าบอลนะครับดีขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรา set up แบบนี้ทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจับ grip แล้วก็มีการพับศอกเข้ามาที่ข้างหน้าอกเรานะครับ แล้วก็พับตัวลงมาที่ลูกแบบนี้นะครับ จะทำให้เราได้ความแน่นอนมากขึ้น แล้วก็ระนาบนะครับของการพัตต์เนี่ยในมุมของข้อมือตรงนี้ดีขึ้นนะครับ ไม่เป็นมุมที่กระดก ซึ่งการตีกอล์ฟเนี่ยส่วนใหญ่จะมีการกดมือลงถูกไหมครับ แต่การพัตต์จริง ๆ แล้วเนี่ยเขาจะพยายามไม่ให้ใช้ตรงมุมข้อมือตรงนี้หักมากเกินไปนะครับจะทำให้หน้าพัตเตอร์เรากระเด้งขึ้นด้วยนะกระดกขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราให้รู้สึกว่ามีความใช้ตรงข้อมือตรงนี้พับให้น้อยลงนะครับก็ทำให้เราพัตต์ได้แน่นอนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าพัตต์ยังไงครับ เชื่อว่านะครับการจับ grip แบบนี้นะครับก็ช่วยท่านนักกอล์ฟนะครับสามารถพัตต์กอล์ฟได้อย่างแน่นอนมากขึ้น แล้วก็เป็น routine ของเรานะครับที่ใช้ในการพัตต์ในครั้งต่อๆไปนะครับทำให้เราพัตต์ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับและนี่ก็คือทั้งหมดของช่วง On the Green ในสัปดาห์นี้ครับ